Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันศุกร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MBA Weekly นะครับ ซึ่งจัดมาน่าจะเกือบครบ สอง ปีละ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่อง ตอนแรกจะใช้คำว่าสบายๆ แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องสบายๆก็ได้ แต่ว่าเป็นแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งของการเรียน MBA แล้วกันนะครับ โดยโน้ตไว้นิดนึง ทั้งหมดทั้งปวงมาจากประสบการณ์ในฐานะที่เคยเรียน MBA ที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็เป็นอาจารย์ผู้สอน MBA มากว่า ยี่สิบ ปี และปัจจุบันก็อยู่ในฐานะของผู้อำนวยการโครงการ MBA ที่ธรรมศาสตร์ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ MBA ธรรมศาสตร์เป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าคิดว่าน่าจะประยุกต์ได้กับ MBA ที่อื่นเหมือนกัน แต่ก็ไม่การันตีว่ามันจะเป็นรูปแบบแบบนี้เสมอไปนะครับ แล้วก็บางทีไม่ได้เป็นเรื่อง MBA อย่างเดียวนะครับ ท่านอาจจะบอกไม่ได้เรียน MBA แต่ว่ามันมีสถานการณ์คล้ายคลึงกันเนี่ย ท่านก็ลองเอาไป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 คิดต่อหรือปรับใช้กันได้ วันนี้เนี่ยอยากจะมาชวนคุยเรื่องความรักกับการเรียน MBA นะครับ คือระยะหลังเนี่ยผมเริ่มเห็นลูกศิษย์ผมได้มีแฟนมีคู่หรือเลยไปถึงขั้นแต่งงานกับคนรักที่มาเจอกันที่ MBA เนี่ยบ่อยครั้งขึ้น ก็ไม่ได้บอกว่านี่คือจุดขายของการเรียน MBA ธรรมศาสตร์ หรือว่านี่คือเป้าหมายหลักของการเรียน MBA ธรรมศาสตร์ แต่ผมผมก็ต้องบอกว่าการแต่งงานการมีคู่ การได้แฟนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตเรา คราวนี้อยากจะมาชวนคุยสองมุม มุมแรกเนี่ยเป็นมุมของการเจอคนที่เราชอบคนที่เรารักจากการเรียน กับมุมที่สองคือ เอ๊ะ ผมมีแฟนอยู่แล้ว แล้วผมมาเรียน MBA เนี่ย จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันยังคงอยู่ยาวนานนะครับ ผมผมจะชวนคุยทั้งสองมุมนี้ เอามุมแรกก่อน สำหรับคนที่ไม่มีแฟน ผมว่า MBA เนี่ย ถึงแม้ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าโครงการ MBA เนี่ยไม่ได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อจับคู่ หรือว่าไม่ได้ถูกถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คนไม่มีแฟนกับมีแฟนนั้นมันไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของโครงการ MBA แน่นอน เราอยากจะผลิตผู้บริหารที่มีคุณธรรมที่มีคุณภาพออกสู่สังคม แต่ก็ต้องยอมรับว่า MBA เนี่ยเป็นเป็นจะเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มหนึ่ง เป็นพื้นที่ก็แล้วกันหนึ่งที่ทำให้เราเจอคนที่หลากหลาย คราวนี้เนี่ยลองลองนึกภาพแบบนี้ครับ บางคนเนี่ยสมมุติว่าเป็นวิศวกรแล้วกัน เวลาคุณทำงานเนี่ยถามว่าคุณทำงานบริษัทอะไร หลายครั้งคุณก็ไปทำงานบริษัทที่เป็น เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมเป็นหลัก อยู่โรงงาน อยู่โรงกลั่น อยู่อะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คุณเจอเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ทำงานเหมือนเหมือนกับคุณ หลายครั้งหลายหน คุณอาจจะเจอคนที่อยู่ในเพศเดียวกันด้วยซ้ำเพราะมันคุณอยู่โรงงาน คุณเป็นวิศวกร คนที่อยู่โรงงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายและเป็นวิศวกรซะเยอะ หรือถ้าไม่ใช่วิศวกรก็เป็นเทคนิชเชียนเป็น เป็นคนทำงานอะ อย่างเงี้ยถามว่าโอกาสที่คุณจะไปเจอผู้หญิง ที่ คุณถูกใจอ่ะมันก็คงมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับผมผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยทำงานแบบนั้นไม่มีทางมีแฟนแต่โอกาสมันน้อยต้องยอมรับเพราะว่าจำนวนผู้หญิงก็น้อยถูกไหม มันมีแต่คน ทำงานแบบเดียวกันกับคุณเลยผู้หญิงก็เช่นกันนะครับ คุณไปทำงานในบริษัท คุณก็เจอแต่ สมมติบริษัทคุณที่ธุรกิจนั้นๆสมมุติคุณทำงานแฟชั่นแล้วกันนะผมผมก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะไรหรอก ก็อาจจะมีผู้หญิงเยอะหน่อยอย่างเงี้ย มันก็ยากเนาะที่คุณจะไปเจอผู้ชายที่ทำงานแฟชั่น ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีแต่ว่ามันอาจจะส่วนน้อยอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายของเพศในในที่ทำงานคุณก็อาจจะน้อย นอกจากนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เพศอย่างเดียวนะ คนที่ทำงานมาในในรูปแบบเดียวกันอาจจะไม่ได้ชอบคนในรูปแบบนั้นก็ได้เช่นเป็นวิศวกรคุณก็คุณเป็นผู้ชายเป็นวิศวกรเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้ชอบผู้หญิงวิศวกรไม่ได้ว่าผู้หญิงจบวิศวกรไม่ดีใดๆนะครับแต่กำลังบอกว่าคือคุณอาจจะไม่ชอบคนที่นิสัยแบบเดียวกับคุณก็ได้นะคุณอยากจะเจอ เด็กบัญชีคุณอยากจะอยากเจอคนจบหมอคนจบเภสัชเอ่อหรือว่าคนจบอักษรศาสตร์อะไรเงี้ยแต่ถามว่าด้วยวิชาชีพคุณน่ะคุณจะไปเจอคนเหล่านั้นได้ง่ายไหมถ้าคุณไม่ได้อยู่บริษัทใหญ่โตแบบที่เขามีฟังก์ชันเยอะแยะเนี่ยบางทีมันก็ยากอยู่ อีกประการหนึ่งครับ บางคนเป็นฟรีแลนซ์นี่แทบจะไม่ได้เจอใครเลย คุณเป็น entrepreneur คุณอาจจะเจอแต่ลูกน้องคุณน่ะ แล้วลูกน้องคุณก็อาจจะห่างจากคุณในในหลายๆเรื่องคนละคนละ type กันอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะแบบแหมจะจีบลูกน้องมันก็กระไรอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้ผิดนะก็มีมีหัวหน้ากับลูกน้องนี่ก็เป็นแฟนกันก็มีเหมือนกัน แต่พอยคือว่า ยิ่งบริษัทเล็กนะ เนี่ยทำงานอยู่สตาร์ทอัพมีคนอยู่สิบคน มันจะไปเจอใครอ่ะมันก็เจอคนสิบคนเนี่ยเป็นหลักไปจีบลูกค้ามันก็มันก็แปลกๆหน่อยไหมอะไรเงี้ย พอยผมคือ MBA เนี่ยมันเจอคนหลากหลายโดยธรรมชาติเพราะว่า MBA เนี่ยเป็นโครงการที่เรารับ ทุกคนที่มี background จบปริญญาตรีสาขาใดก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณเป็นวิศวกรเนี่ยคุณเข้ามาใน MBA คุณจะไม่เจอแต่เด็กวิศวะคุณจะไม่เจอแต่คนเพศเดียวกันอย่างวิศวะโทษทีครับต้องบอกว่าอย่าง MBA ธรรมศาสตร์เนี่ย ผู้ชายผู้หญิงเกือบเท่ากันนะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับ ส่วนใหญ่จะเอียงเอียงเป็นผู้หญิงอาจจะ ห้าสิบห้า สี่สิบห้า ผู้หญิงอาจจะ ห้าสิบห้า ผู้ชาย สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเจอความหลากหลายละ แล้วแต่ละคนก็จบมาหลากหลายนะครับ ไม่ใช่วิศวะทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่บริหารธุรกิจทั้งหมด โอ้โห มันกระจายหมดเลยฮะ วิศวะหมอบริหารธุรกิจ สถาปัตย์เภสัช วิทยาศาสตร์ อักษรศาสตร์อะไรเต็มไปหมดเลย นั้นถามว่า chance หรือโอกาสมันเพิ่มไหม มันเพิ่มแน่นอน อันนี้มุมแรกนะ ยิ่ง MBA ธรรมศาสตร์ ณ ปัจจุบันเนี่ย รุ่นล่าสุดเนี่ย มีคนเรียนทั้งหมดเนี่ย ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน โอกาสที่คุณจะไปเจอคนแตกต่างหลากหลาย สองร้อยห้าสิบ คน ผมว่าไม่ง่ายนัก ต่อให้เป็นที่ทำงานคุณก็เถอะ ไม่ง่ายนัก หลายๆที่ไม่มีด้วยซ้ำนะครับ มุมที่สอง ผมว่าการเรียนเนี่ย มันเป็นการบังคับให้เราสนิทกันโดยธรรมชาติครับ อ่ะ สมมุติที่ทำงานนะ คุณบอกว่า เฮ้ย คุณเจอคนที่ชอบมาก ถามว่ายากไหมที่คุณจะไปสนิทกับคนคนนั้น คือถ้าเกิดคุณคุณเป็นแบบ เนียนกริบประสบการณ์เพียบเป็นแบบระดับท็อป สามารถจะเดินไปทำแนะนำทำความรู้จักใครก็ตามได้อย่างเนียนมาก แล้วผู้หญิงชอบคุณหรือผู้ชายชอบคุณทันที มันคงง่ายมั้ง ถ้าเกิดถ้าคุณคุณเป็นแบบ เขาใช้คำว่าคาสโนวานะ คาสโนวาคือเป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆหล่อสุดๆ คารมดีสุดๆอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดคุณเป็น type นั้นคุณคงไม่สนใจ คุณบอกเอ้ยจานสบาย เจอที่ไหนก็จีบได้หมดแหละ ถ้าถ้าเป็นคนแบบนั้นก็แล้วแหละก็ก็เป็นข้อยกเว้นแล้วกัน แต่คนทั่วไปอ่ะ ต่อให้คุณเจอนะ แต่คุณไม่ได้ทำงานเดียวกับเขาอะ สมมุติว่าคุณอยู่บริษัทใหญ่ก็ได้ เจอคนหลากหลายมาก แต่เขาอยู่คนละแผนกคุณเลยอะ โอกาสที่คุณจะเดินไปจีบเขาไม่ง่ายเท่าไหร่นะ เอาสำหรับคนทั่วไปนะ พูดไว้ก่อน เพราะมันต้องมีคนที่แบบเก่งเซียนเรื่องนี้ คุณจะอยู่ดีๆเดินไป เอ่อ โทษนะครับ ผมสนใจคุณครับ อะไรเงี้ย ก็คงมีคนทำแหละ แต่ว่าก็ไม่ใช่คนส่วนใหญ่เนาะ ก็คงลำบาก แต่การเรียนเนี่ยมันมันมีโอกาสโดยธรรมชาติ คุณเรียน sec เดียวกันเนี่ย เดี๋ยวเขาอาจารย์ก็จัดกลุ่มมาแล้ว คุณมีโอกาสที่อยู่กลุ่มเดียวกันปะมี ไม่ใช่ว่าต้องให้อาจารย์เขาจับกลุ่ม ปกติอาจารย์ไม่จับให้หรอก ปกติจับกันเอง คุณแค่เดินไปบอกเนียนๆไปขอบอกผมผมขออยู่กลุ่มเดียวกันได้ไหมครับอะไรเงี้ย มีโอกาสเลย แล้วมันไม่ได้ดูแบบดูแปลกดูน่าเกลียดอะไรอ่ะ ถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่เข้าไปทำงานด้วยกันแล้ว ผมบอกได้เลยว่า คุณจะได้ใช้เวลากับคนคนนั้นเยอะขึ้น เผลอๆนะ คุณอาจจะแอบชอบเขาแล้วพอทำงานด้วยกันคุณอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้ มันเป็นการเรียนรู้นิสัยด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บต้องขอเป็นแฟนทันทีนะ ไอการทำงานด้วยกันเนี่ยบางทีโอ้โหแบบดูคนนี้จะปิ๊งพอทำงานด้วยกันอาจจะคนละทางไว้เฮ้ยคนละคนละแนวก็ได้นะ เป็นการเรียนรู้อีก หรือมันก็เป็นโอกาสอย่างที่ผมพูดนะว่าการเรียน MBA อย่างน้อยๆก็ที่ธรรมศาสตร์เนี่ย มันไม่ใช่การเรียนที่แบบ นั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียนสนุกลุกนั่งสบาย ไม่มีงานทำจ่ายครบจบแน่ ไม่มีแน่นอน อันนี้การันตีไม่มีแน่นอน คุณไปถามรุ่นพี่ที่จบ ถามคนปัจจุบันที่เรียนดูก็ได้ ทำงานกันเต็มไปหมด แต่นี่คือโอกาสไหมที่คนจะสนิทกัน บางทีนะบางครั้งและหลายครั้งด้วยอะ คือไม่ได้ว่าจะจีบตั้งแต่แรกอะ เอาตรง คือแบบไม่ได้สนใจเลยหรอกเราแค่ทำงานด้วยกัน แต่พอทำงานด้วยกันแล้วมันเห็นใจกันอะ มันรู้สึกว่าคนนี้ดีจังเลย คนนี้รับผิดชอบจังเลย คนนี้เอาใจใส่ ไม่ใช่เฉพาะเราแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมมากจังเลย คนนี้ดูเป็นผู้ใหญ่จังเลย คนนี้ดูฉลาดจังเลย whatever ครับ เวลาเราอยู่ใกล้ชิดกันน่ะมันมีโอกาสที่มันจะหลงรักกันได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจำนวนความหลากหลาย มันยังพูดถึงเรื่องของเวลา แล้วมันเป็นเวลาที่เราเป็นเวลาแบบ quality time เป็นเวลาที่เราได้ได้อยู่ด้วยกัน ได้ทำงานด้วยกัน แล้วอีกอีกมุมนึงที่เมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือ มันเป็นโอกาสที่ได้เรียนรู้ด้วยซ้ำอย่างที่ผมบอกว่าบางบางคนอาจจะเล็งๆกันไว้ว่าอยากจะชอบคนนี้จีบคนนี้ แต่ทำงานด้วยกันอาจจะบอกไม่ใช่ดีแล้วนะที่ทำงานกับเขาทำให้เรารู้เลยว่าเขาอาจจะไม่ใช่ type ที่เราชอบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งมุม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมก็ไม่ได้บอกให้ใครมาเรียนโดยที่มีเป้าหมายหลัก ฉันไม่เอาความรู้หรอกฉันจะมาจีบอย่างเดียว ผมว่ายากนะ ถ้าจะมาเป้าหมายแบบตั้งตั้งหน้าตั้งตาจีบอะคนอื่นเขาก็มองเห็นเนาะ แต่ว่าผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีก opportunity หนึ่งที่วันนี้ก็อยากจะมาชวนคุยในมุมของเรื่องความรักสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ คราวนี้อีกมุมหนึ่ง ผมเคยได้รับคำถามจากคนที่มีแฟนอยู่ แล้วก็มาบอกทำนองว่าจารย์ คือแฟนผมไม่ได้เข้ามาเรียนกับผม หรือบางทีตัวแฟนเขาเองเขาก็เป็นคนที่ concern เหมือนกัน ผมผมเดาพอยคือเขากลัว ว่า ถ้าแฟนมาเรียน MBA แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะไม่มีคนใหม่ เพราะนึกนึกออกไหมเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วเนาะการเรียน MBA มันมันสามารถใกล้ชิดกับคนอื่นได้ง่ายขึ้น มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปไปมีคนใหม่ก็ได้ หรือตัวเขาเองนี่แหละเขาก็กลัวใจตัวเองว่าแบบเฮ้ยผมจะแบบ มันจะไม่มีเวลาให้แฟนนะนึกออกไหมอันนี้อาจอาจจะไม่ใช่ว่าตัวเองจะไม่มีแฟนใหม่นะ แต่ว่าการเรียน MBA เนี่ยมันหนัก เราอาจจะอยู่กับกลุ่มเราไอ้กลุ่มเราเนี่ยไม่ได้มีคนที่เราชอบหรอก แต่ว่าแทนที่จะไปเที่ยวกับเขา กับแฟนที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยก็ไม่มีเวลาไปเที่ยว มันจะทำให้แบบความสัมพันธ์ผมแย่หรือเปล่า อ่ะ ต้องบอกแบบนี้ก่อน อย่างแรกเลยนะ แน่นอน ผมจะบอกว่า MBA จะดึงเวลา ส่วนตัวคุณไปมากพอควรเลยแหละ อย่างน้อยๆก็ที่ธรรมศาสตร์เนี่ย จะดึงเวลาคุณไปมากพอควร ยิ่งเป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ย MBA ธรรมศาสตร์เองเนี่ย จัดการเรียนการสอนเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์เท่านั้น แล้วปกติถามว่าวันเสาร์อาทิตย์คุณทำอะไรอ่ะสำหรับคนมีแฟนแล้วนะ หลายคนก็ เที่ยวกับแฟน ดูหนังกับแฟน กินข้าวกับแฟนโน่นนี่นั่น แต่คุณมาเรียน MBA คุณจะไปดูหนังได้ไหมไม่ง่ายครับ เพราะคุณต้องเรียนเนี่ย วันเสาร์ก็เต็มวันวันอาทิตย์ครึ่งวันอะไรเงี้ย เวลาที่คุณจะให้กับแฟนมันก็จะลดลง คราวนี้พอมันลดลงแล้วเนี่ย ผมอยากจะมาแชร์ เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่มีแฟนตอนเรียน MBA แล้วแฟนผมก็เรียน MBA เหมือนกัน แต่เรียนคนละรุ่น แต่สุดท้ายเราทั้งสองคนก็แต่งงานกันนะ ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จ พอยคืออย่างนี้ครับ ผมว่าถ้าเรารักกันจริงนะไอ้อุปสรรคแค่นี้เรื่องเรื่องเรื่องขี้ผง เรื่องเล็กๆ คุณผ่านมันไปได้ ถ้าถ้าแค่ว่าคุณทำงาน MBA หนักแล้วคุณไม่สามารถที่จะเป็นแฟนกันต่อไปได้ ก็เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าจริงๆ เราอาจจะยังไม่ได้รักกันขนาดนั้นนะเอาจริงๆนะ อันนี้พูดแบบพูดแบบจากคนที่มีประสบการณ์ แต่คราวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่างั้นก็ต้องทนกันไปต่อไปรักกันจริงก็ต้องอยู่กันได้อย่างเดียวนะ ผมก็อยากจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวด้วย แล้วก็อยากจะมาแชร์จากคนที่ผมเห็นเขาก็ประสบความสำเร็จถึงแม้เขามีแฟนเป็นคนที่ไม่ได้เรียน MBA กับเขา แต่เขาก็ยังมั่นคงแล้วก็ยังยังยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนเขาอยู่ หรือหลายคนก็ลงเอยด้วยการแต่งงาน คือผมว่าเราต้องรู้จักแบ่งเวลาครับสมมติในมุมของคนเรียนนะ คุณต้องมีเวลาให้กับแฟนคุณบ้าง ไม่ใช่เรียนอย่างเดียวแล้วก็อ้างใช้คำว่าเรียนโดยที่จะไม่มีเวลาเลย ผมเชื่อครับว่าการเรียนมันหนักผมรู้ เพราะผมก็เคยเรียนแล้วผมก็เป็นอาจารย์แล้วผมก็เคยเจออะไรต่างๆนานาแต่มันไม่ได้หนักขนาดที่คุณจะไม่มีเวลาได้เจอแฟนคุณหรอก คุณแบ่งเวลาได้ คุณสามารถเจอได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองทำความเข้าใจกับแฟนคุณให้ดีก่อนตั้งแต่คุณจะมาสมัครเรียนว่าเออคุณต้องเรียนวันไหนยังไง อาจจะมีนอกเวลาเรียนอาจจะต้องนัดคุยกับเพื่อนบ้าง เช่น ถ้าเกิดคุณเรียนวันเสาร์อาทิตย์แล้วคุณมั่นใจว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณไม่สามารถจะไปเที่ยวกับแฟนได้ นัดเปลี่ยนใหม่ได้ไหมเคยกินข้าวกับแฟนวันเสาร์อาทิตย์เปลี่ยนเป็นเย็นวันอังคาร เย็นวันพฤหัส เย็นวันศุกร์คุณลองเปลี่ยนสเกจดูคุณดู ลองพยายามหาทาง ที่จะให้เวลาเขาไม่น้อยไปกว่าเดิม หรือถ้าน้อยก็น้อยไม่เยอะ แต่คุณต้องคุยกับเขาก่อนว่าที่ไม่ใช่อยู่ดีๆ คุณไปเรียนแล้วคุณหายไปเลยอ่ะคุณไม่คุยอะไรทั้งสิ้นแล้วอยู่ดีๆ คุณก็แบบ disappear หายไปในชีวิตเขาแล้วแบบเขาก็งงๆเนาะแล้วบางคนก็แบบว่าสงสัยมีแฟนใหม่ที่ MBA แล้วมันไม่ใช่เหมือนกันนะ บางคนก็ไม่ได้มีแฟนใหม่หรอกแค่ทำเคสทำการบ้านส่งอาจารย์ก็ไม่ทันแล้ว แต่ว่าคุณไม่เคยคุยเรื่องนี้กับแฟนคุณเลยไงเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเรียนที่นี่มันหนักแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเริ่มต้นพูดคุยกันแล้วพยายามจัดเวลาแบ่งเวลาให้ซึ่งกันและกัน ที่เหลือผมว่ามันเป็นความมั่นคงแล้วล่ะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคุณมีโอกาสไปเจอคนใหม่ๆจริงๆ แต่ถ้าเกิดคุณรักแฟนคุณเนาะ คุณต้องกล้าบอกคนอื่น อันนี้ก็แอบเอาเทคนิคตัวเองมาบอกนะ ผมไม่เคยปิดบังใครว่าผมมีแฟนแล้ว เอาผมรักแฟนผมผมก็บอกครับว่าผมมีแฟนแล้ว โดยทั่วไปมันก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้บางคนบอกแหมถึงบอกก็บางคนก็เขาก็จะเข้ามาจีบอยู่ดี แต่โดยทั่วไปแล้วกันนะมันไม่ได้คนก็มีคนแบบนั้นก็มี แต่ว่าเวลาเขาเห็นคนนี้มีแฟนแล้วเขาก็จะมองข้ามคุณไปเอง เพราะคุณก็จะไม่มีเรื่องวุ่นวายใจ ยกเว้นคุณเจ้าชู้แหละ แบบมีแล้วทำเป็นจีบคนอื่น อันนั้นอันนั้นช่วยไม่ได้ละอันนั้นอันนั้นเป็นคนที่ต่อให้บางคนบอกนี่ไงเรียน MBA ก็เลยมีแฟนใหม่ไม่หรอก ถ้าคนเป็นแบบนี้ไม่เรียน MBA ก็มีแฟนใหม่เอาจริงคือคือถ้าเขาเจ้าชู้แบบนั้นเนี่ยมันมันเป็นนิสัยของเขาอ่ะมันก็มันก็ยากเนาะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวคนไม่มีแฟน ผมว่ามีโอกาสเยอะ แต่ไม่ได้แปลว่าคนมีแฟนจะต้องเปลี่ยนแฟนเสมอไป แล้วผมเชื่อว่าผมไม่เคยเก็บสถิติ ไม่เคยทำวิจัยเรื่องนี้นะ แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็มีแฟนแล้วก็ ก็ยัง go on ไปกับแฟนคนเดิมได้ ใช่มันคงมีที่แบบเลิกลากันไป เนื่องจากไม่มีเวลาให้ผมถึงบอกเทคนิคเมื่อกี้ว่าถ้ายังรักกันอยู่ก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้ แล้วมันเป็นแค่short term เรียน MBA มันแค่ สอง ปี อย่างน้อยๆเนี่ยมันดีกว่าเราไปเรียนต่อเมืองนอกมากมายครับ อย่างน้อยๆคุณมีโอกาสได้เจอกันง่ายกว่าการที่แฟนคุณจะไปเรียนต่อเมืองนอก ซึ่งมันไม่มีทางได้เที่ยวด้วยกันอยู่แล้วไง ไม่มีทางเจออย่างอย่างอย่างอันนี้เรียน MBA ใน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 ประเทศเนี่ย ยังไงคุณเจอกันได้ครับคุณอย่างที่ผมบอกเสาร์อาทิตย์เจอไม่ได้คุณเจอเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ดิ คุณเจอได้ แต่ถ้าเกิดเขาไปเรียนต่อต่างประเทศอ่ะ คุณจะไปเจอเขาได้ไงอ่ะ เขาเรียนอยู่อเมริกาคุณอยู่ประเทศไทยแล้วคุณบอกว่าเย็นวันอังคารกินข้าวด้วยกันเงี้ยหรอไม่ได้หรือวะเพราะนั้นผมผมคิดว่า long long distance relationship ยากกว่าเยอะ ก็เป็นกำลังใจสำหรับคนที่เป็นห่วงกังวลเรื่องความสัมพันธ์ ผ่านไปได้แน่นอน ผ่านไปได้แน่นอน มันขึ้นอยู่กับคุณรักเขามากแค่ไหนเท่านั้นแหละนะครับ แต่ว่าก็บริหารจัดการความสัมพันธ์กันสำหรับคนที่ไม่มีแฟนผมว่านี่ก็เป็นหนึ่งในโอกาส แต่ก็ไม่อยากให้ยึดว่าฉันมาที่นี่ฉันไม่สนใจการเรียนฉันจะหาแฟนล้วนๆคุณคุณนอกจากคุณจะไม่ได้ความรู้แล้วคุณอาจจะไม่ได้แฟนนะครับเพราะคุณจะดูน่ากลัวมากนะครับ ที่คุณจะเข้ามาเพื่อหาแฟนล้วนๆนะครับ ก็วันนี้คงแบบจะบอกว่าแนวสบายๆก็ได้นะความรักกับกับการเรียน MBA ก็ได้นะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะอาจารย์ <laughs> เรื่องความรักก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า อกหักระหว่างเรียนก็ไม่ไม่ขำนะครับ ไม่ขำ <laughs> ก็มีนะครับ หลายคนก็ความสัมพันธ์ไม่ดีทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนอะไรเงี้ยในระหว่างเรียนผมก็เจอมาแล้วเจอมาเยอะด้วย แต่ก็มันก็ต้องผ่านไปแหละชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราบริหารจัดการความสัมพันธ์ได้ดี บริหารจัดการเวลาได้ดี คุณจะยิ่งมีความสุขในการเรียนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทั้งการเรียนและเรื่องความสัมพันธ์ในความรักด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.